เราจะมาพูดถึงเรื่องของคอมพิวเตอร์เก่ากันอีกสักเคสอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าคิดว่าหลายๆคนอาจจะเจอกรณีแบบนี้นะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วเนี่ย อาจจะเป็นประโยชน์ที่คนที่อยากจะใช้โน้ตบุ๊กเครื่องเก่าเนี่ยเพื่อให้เขาได้ไปต่อสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วปัญหานั้นคืออะไรนะครับปัญหาในเครื่องนี้ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยก็คือว่า คอเครื่องเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วค้างเข้าหน้าอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์แล้วค้าง คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับล้วนแต่เกิดอาการปัญหาที่ไม่สามารถไปต่ออะไรได้เลยนะตัววันนี้ก็ยังจะค้างอยู่นะครับจริงๆอ่ะตอนลง Windows หรือตอนทำอะไรเนี่ยจะไม่เป็นไรนะไม่ค้าง บางคนคิดอาจจะบอกว่าเฮ้ยตอนลง Windows ทำไมมันลงได้อะมันไม่เห็นค้างเลยนะครับ เราก็เลยต้องทำการเช็คความร้อนนะครับทำความสะอาดพัดลมทำความสะอาดซิงค์ใส่ซิลิโคนใหม่ รวมถึงลองลง Windows ใหม่ซินะครับ แล้วก็เนี่ยอาการเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยจอฟ้านะครับอาการจอฟ้านะฮะ คราวนี้เนี่ยเราจะทำยังไงดีนะเราอยากจะใช้เครื่องเนี้ยเพื่อให้ได้ไปต่ออย่างน้อยสัก ปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยดูหนังฟังเพลงอินเทอร์เน็ตพิมพ์งานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีแก้นะครับแต่ต้องเป็นเครื่องรุ่นใกล้เคียงกับรุ่นนี้นะอย่างสมมติว่ารุ่นนี้จะเป็น Acer Aspire นะครับ นะฮะเป็น Core i5 นะครับการ์ดจอจะเป็นNVIDIA ย้อนเวลาไปสัก Gen 3 Gen 2 Gen 2 ก็สัก12 13 ปีนะครับ นะฮะ ตอนนี้เรายังไม่สามารถบูตเข้าหน้า Windows ได้เอาเป็นว่ามันมีอาการค้างแล้วกันนะครับเราก็จะค้างหน้า Windows เนี่ยหมุนเป็นไอคอนหมุนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นเพื่อให้พอที่จะไปต่อได้ แต่ทั้งนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเปิดทำความสะอาดใส่ซิลิโคนอะไรใหม่ให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่า เราจะ ไม่ทำอะไรเลยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้ไปต่อนะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีแก้ไขกันนะครับ ในเมื่อบูตแล้วมีอาการค้างนะครับหน้าจอก็จะค้างเป็นอย่างเงี้ยแค่ไอคอนค้างแล้วก็อาจจะเป็นจอฟ้านะครับก็ปิดไปเลยนะครับ เราจะไปดูวิธีพอที่จะแก้ไขแล้วเพื่อให้เขาได้ไปต่อได้ ต้องย้ำก่อนนะครับว่าต้องเป็นโน้ตบุ๊กที่มีการ์ดจอ2ระบบนะครับเขาเรียกว่า integrate การ์ดจอ on board กับการ์ดจอ แยกนะครับหรือว่าชิปพวก NVIDIA AMD แยกนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการจัดการเลยนะครับเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยกด F2 ย้ำไว้เลย กด F2 ย้ำไว้เพื่อที่จะเข้า BIOS นะครับเข้า BIOS ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เนี่ยให้ทำการ นะครับเลื่อนไปตรงคำว่า Main นะครับแต่ต้องเป็นชิปต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ Acer รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับตรงคำว่า Graphic Mode เห็นไหมครับ Graphic Mode นะครับ Graphic Mode กด Enter นะครับ ตอนนี้เราก็เป็นคำว่า Switchable ก็คือว่าต้องการให้การ์ดจอมันสลับกันอยู่ใช่ไหมเดิมจริงจะเป็นแบบนี้ต้องการให้การ์ดจอมันสลับ ระหว่างการ์ดจอ onboard แล้วก็การ์ดจอแยกคราวนี้เราไม่ต้องการสลับละพอสลับแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับเราก็ไปคำว่า integrate เลยครับ integrated นะครับเสร็จแล้วก็กด enter นะครับ แล้วก็แค่นี้เองครับเลื่อนไปตรง exit แล้วก็ save enter yes นะครับกด yes เลย นะครับ แล้วก็ทำการ boot เข้า Windows ดูนะครับว่าเขาจะมีอาการค้างไหมนะครับ ช่วงนี้ที่ระหว่างที่เขา error เนี่ยจะมีการปรับ นิดนึงนะครับเพื่อ ที่เราแก้ไขแล้วอันนี้ถ้าขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับให้ restart อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากเรามีการ shutdown โดยการกดสวิตช์ปิดไปเลยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะให้เรา restart เครื่องอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะได้เข้าสู่โหมดในการใช้งานได้นั่นเองนะครับ นะครับหลังจากที่เจอปัญหา hang ค้างจอดำขึ้นแต่ไอคอน และก็ที่สำคัญคือขึ้นจอฟ้าด้วยนะครับตอนนี้เราก็เข้าหน้าจอได้ปกติแล้ว นะครับ ตอนนี้เราต้องอาศัยในส่วนของการ์ดจอ onboard เท่านั้นนะครับเพื่อให้เขาได้ใช้งานได้เล่นอินเทอร์เน็ต นะครับเข้า YouTube หรืออะไรก็ได้นะครับสามารถเข้าได้ไม่ค้างแล้วนะครับ แต่ มีข้อแม้ว่าห้ามเล่นเกมนะครับ ข้อแม้ว่าห้ามเล่นเกมนะฮะ นะครับอันนี้คือเปิดแค่หน้าต่างเฉยๆแล้ว test การเข้าเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับในกรณีปัญหาแบบนี้นะครับบางคนบอกว่าเอาแล้วทำไมไม่ซ่อมชิปการ์ดจอที่มันเสียล่ะ ต้องบอกก่อนนะว่า บางครั้งเนี่ยเครื่องที่มันอายุประมาณสัก10กว่าปีเนี่ยเวลาเราจะไปซ่อมชิปซ่อมการ์ดจอต่างๆเนี่ยนะครับต้องประเมินดูให้ดีนะครับว่ามันคุ้มไหม เครื่องนี้มูลค่า 2,000 แต่เราไปเจอค่าช่างค่าชิป 2,000 กว่าบาทเข้าไปแล้วนะครับมันเกินราคาเครื่องไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ ต้องบอกแล้วว่าบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซ่อมเราก็แก้ปัญหาที่มันเอาใช้ได้แล้วกันนะครับดีกว่าที่เราจะไปเสียเงินเยอะๆนะครับก็คือสิ่งที่ผมทำให้ดูก็คือว่าต้องเป็นรุ่นที่คล้ายๆกันนี่นะครับอาการอายุมากๆคล้ายๆกันแล้วก็ต้องเป็นรุ่นที่มีการ์ดจอแยกเพราะบางคนเวลาดูคลิปผมแล้วเนี่ยมักจะเอาไอ้ปัญหาจากเครื่องอื่นจากเคสอื่นอย่างเปิดไม่ติดเปิดแล้วดับหรือจะเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างมารวมกันแล้วก็มาถามนะครับ มันคนละเคสคนละกรณีกันอันนี้ผมทำเป็นเคสนี้ให้ดูแล้วกันว่า ตัวนี้เป็น Acer Aspire เดี๋ยวรุ่นก่อนนะผมก็จำไม่ได้สักทีนะครับ Aspire 471G นะครับ V3 471G นะครับ จำไว้นะครับ aspire V3-471G นะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าปัญหาที่เราควรจะแก้เพื่อให้เขาได้ไปต่อใช้อินเทอร์เน็ตได้ดูหนังฟังเพลงได้พิมพ์งานได้นะครับ แล้วเราก็สิ่งที่สำคัญงดเว้นเลยนะครับอะไรที่เป็นเกมอะไรที่มันต้องการกราฟิกนะครับคงต้องหยุดใช้งานเลยนะครับไม่ต้องไปต่อนะฮะอันนี้คือมันไปไม่ได้แล้ว เอาแค่เท่าที่เราสามารถที่จะใช้งานเขาได้เท่านั้นเองนะครับ อันนี้เอามา เป็น แนวทางแล้วก็เป็น วิธีแก้ปัญหา ให้กับคนที่อยากจะใช้คอมรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับเพราะว่าเราจะเจอปัญหาแบบนี้เยอะมากกับการที่เอ๊ะทำไมมันใช้ไม่ได้แล้วจะแก้ยังไงดีมันก็จะมีนะไอ้พวกเครื่อง gaming หนักๆเครื่องแรงๆพวกนี้อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับมาใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้มาแก้แบบนี้ไม่ได้เพราะว่า มันคนละ เรื่องคนละอย่างกันนะครับคนละประเด็นและคนละปัญหานะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับ ที่อยากจะติดต่อกับทางเราทางร้านนะครับก็สามารถที่จะ ตามช่องทางนี้ได้นะครับผมจะขึ้นเป็น มีเบอร์มีเพจนะครับแชทไปทางเพจก็ได้กรอกข้อความเดี๋ยวผมเห็นผมก็จะมาตอบให้แล้วก็แชทไปที่ LINE นะครับแอดไลน์นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมรับ LINE แล้วผมก็จะตอบให้แล้วก็โทรสายตรงได้นะผมก็รับทุกสายที่คนโทรมาหาผมแหละนะครับที่เป็นคนติดตามถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทักทายกันมาได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญ คนที่เข้ามาใหม่เอ้ยคลิปนี้มันโดนใจอะชอบอะนะครับกด Subscribe ติดตามไว้เพราะเราจะมีเรื่องอะไรที่ จากประสบการณ์ของเราจะมาเล่ามาแชร์มาแบ่งปันกันอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวคอยมาติดตามดูนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยสำหรับลูกค้า FC ต่างๆที่ติดตามแล้วก็กลับมาใช้บริการเราแล้วก็มาอุดหนุนเรานะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับคลิปนี้นะครับเอาสาระไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพบกัน ลากันไปก่อนสวัสดีครับ